ตอนนี้คุณกำลังคิดว่ากินผลไม้ทุกวันแทนอาหารแล้วน้ำหนักจะลงเร็ว คุณคิดผิดค่ะ สาวๆ ส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่าผลไม้คืออาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปเป็นอาหารจากธรรมชาติใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ไม่เถียงเลย แต่อย่าลืมนะคะว่าในผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะเช่นกัน ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเอาผลไม้มาทานแทนมื้ออาหาร รับรองได้เลยค่ะว่าน้ำหนักไม่ลงแถมเสี่ยงเป็นเบาหวานด้วยนะคะ แล้วมีผลไม้อะไรบ้างที่สามารถทานได้ วันนี้มินแนะนำให้ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทานได้เลยนะคะ ไฟเบอร์สูงน้ำตาลต่ำ สตรอเบอรี่หวานน้อย แคลต่ำ กินเพลิน แต่กินในปริมาณที่พอดีนะคะ ส้มโอก็ทานได้นะคะ เพราะมีไฟเบอร์เยอะ แต่ก็ไม่ใช่กินหมดลูกเนาะ แอปเปิลเขียวอันนี้มินชอบมากเลยค่ะ ทานวันละ1ลูกได้เลย แต่ไม่ต้องเกินมากกว่านี้นะคะ แล้วผลไม้อย่างอื่นสามารถทานได้ไหม ทานได้ค่ะ แต่พยายามเลือกผลไม้ที่น้ำตาลน้อย จะช่วยทำให้คุณอิ่มท้องมากขึ้นและไม่โหยน้ำตาลค่ะสำคัญที่สุดมากกว่านั้น ถ้าอยากรู้เทคนิควิธีการเลือกทานผลไม้ยังไง แล้วต้องทานอาหารแบบไหนให้หุ่นดี สามารถปรึกษามินด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมินและทีมโค้ชจะทักไปหาคุณ อย่าลืมเปิดข้อความด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ